เรื่องหนึ่งที่แต่งานนี้เจ้าหญิงไดอาน่าได้ Voice Coach หรือผู้ให้คำแนะนำฝึกฝนเรื่องการใช้เสียงมาช่วยแก้ปัญหากระทั่งเกิดความมั่นใจเพียร์ซเกิดที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเคยร่วมงานกับคนดังหลายคน รวมทั้งเพียร์ซให้สัมภาษณ์นิตยสารพีเพิลว่าเพียร์ซเล่าว่าเขาได้ใช้ความรู้ความสามารถของเขาช่วยทำให้เจ้าหญิงไดอาน่ารู้สึกมั่นใจมากขึ้น แต่ยังต้องคงรักษาความเป็นตัวเองของเจ้าหญิงไดอาน่าไว้ ไม่ว่าจะเป็นความรักความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นและความนุ่มนวลของพระองค์ซึ่งเป็นเสน่ห์ดึงดูดผู้คนมากมายให้รักพระองค์ โดยเฉพาะขณะที่เจ้าหญิงไดอาน่าทรงพูด หรือมีสุนทรพจน์ต่อหน้าสาธารณชน ซึ่งเจ้าหญิงไดอาน่าบอกว่าเป็นสิ่งที่พระองค์รู้สึกกลัวเพียร์ซ ย้อนเล่าถึงเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง ที่เจ้าหญิงไดอาน่าถูกทดสอบสิ่งที่ได้ทรงฝึกฝนมา เมื่อคราวเสด็จไปรับรางวัลหนึ่งที่นครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริการะหว่างที่ทรงตรัสถึงเจ้าหญิงไดอาน่าตอบอย่างสุขุมว่า